สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคนนะคะ และนี่ก็คือเกม The Sims สี่ นะคะ สำหรับในคลิปนี้เนี่ย พี่ก็จะมาสอนวิธีนะคะ เพิ่มซิมให้มากกว่า แปด คนในบ้านหนึ่งหลังนะคะ ก็คือแบบไม่ว่าจะเป็นหมูหมากาไก่อะไรก็แล้วแต่นะคะ แบบว่าเราอยากให้มีมากกว่านั้นนะคะ คือมากกว่า แปด จริงๆแล้วเนี่ยตาม The Sims สี่ นะคะ มากกว่า แปด คนคือไม่ได้แล้วนะคะ ทุกคนหนึ่งหลังเขาให้แบบ รวมทั้งหมูหมากาไก่เนี่ยให้มีแค่ แปด เท่านั้นพอนะคะ และในคลิปนี้พี่ก็เลยจะมาสอนวิธีเพิ่มจำนวนซิมนะคะ ให้มากกว่า แปด คนนะคะ ทุกคนและจะเป็นยังไงจะทำแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย แต่ก่อนจะไปดูนะคะ พี่ก็บอกเลยว่าคลิปนี้นะคะ พี่ก็ทำตามสัญญาของน้องนะคะ หลายคนที่ได้ขอเข้ามาว่าให้พี่นะคะช่วยทำวิธีเพิ่มจำนวนซิมให้มากกว่า แปด คนหน่อยนะคะ พี่ก็มาทำตามสัญญาแล้วนะคะ อันดับแรกนะคะ ก่อนที่เราจะเพิ่มได้เนี่ย เราก็ต้องไปโหลด MOD ก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวลิงก์นะคะในการโหลด MOD พี่จะทิ้งไว้ข้างล่างคลิปนี้นะคะ ทุกคนให้น้องๆไปกดที่ลิงก์นั้นนะคะ ใต้คลิปนะคะ พอกดแล้วเนี่ย มันก็จะโผล่ไปที่หน้านี้นะคะ ทุกคน หน้าตาแบบนี้นะคะ ทุกคนกดเข้ามาแล้วก็ให้เลื่อนลงไปด้านล่างนะคะ เลื่อนลงมา อ่า เจอแบบนี้นะคะ หลายคนที่รู้ก็อาจจะแบบว่า เฮ้ย โหลดทั้งหมดนี้เลยเหรอ ก็คือไม่ใช่นะคะ โหลดแค่ตัวนี้นะคะ ที่พี่จิ้มอยู่ตอนนี้นะคะ อ่า สังเกตง่ายๆนะคะ แค่คำว่า full house ทุกคน โหลดแค่นี้พอนะคะ เมื่อเราดับเบิลคลิกไปปุ๊บ มันก็จะโหลดให้อัตโนมัตินะคะ ทุกคน พอโหลดเสร็จแล้วเนี่ย อย่าลืมนะคะ ติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ไฟล์จะเป็นไฟล์ mod นะคะ ให้เราเอาไปลงที่ mod นะคะ ทุกคน พอลงเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้ทุกคนนะคะ เข้าไปในเกม The Sims ของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ โหลดแค่อันเดียวพอนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ The Sims ของเราเลยนะคะ แต่พี่เนี่ยก็ได้ทำการโหลดติดตั้งแล้วเรียบร้อยนะคะ โอเคทุกคนหลังจากที่เรานะคะได้โหลด MOD แล้วก็ติดตั้ง MOD เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาในเกมนะคะ เราก็เลือก เอ่อ แมปนะคะ หรือว่าเมืองที่เราต้องการอยากจะเล่นนะคะ เอาง่ายๆก็คือ เอาเมืองที่ทุกคนนะคะ ต้องการที่จะแบบ อยากให้คนเพิ่มแบบ มากกว่า แปด คนนะคะ อ่ะ อย่างเช่นของพี่นะคะ พี่อยากให้คนเพิ่มที่บ้านหลังนี้อีกเป็น เก้า คนนะคะ แต่มันทำไม่ได้ใช่ไหม ทีนี้เนี่ยเราก็โหลด MOD ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือ คนน่ะมันมีสี่คน แต่ด้วยความที่เรามีสุนัขมีแมวด้วยนะคะ เขาก็จะรวมเป็น ยังไงก็คือรวมกันทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุนัขจะเป็นแมวก็คือถ้าเกินแปดก็คือจะเพิ่มอะไรไม่ได้แล้วนะคะทุกคน อ่ะ ทีนี้เนี่ยวิธีที่เราจะเพิ่มได้นะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ เอาแบบคนที่เราต้องการแบบจะให้เขามาอยู่ที่บ้านอีกหลังนึงเนี่ย ลงที่บ้านนะ หรือว่าแผนที่ตรงไหนก็ได้นะคะ ภายในเมืองนี้นะคะ เนี่ย อย่างเช่นนะคะ ของพี่เนี่ยก็จะแบบ ทิ้งซิมไว้นะคะ นี่นะคะ อ่ะแป๊บนึง นี่นะคะ พี่ก็จะแบบเอาซิมมาไว้ที่โล่งๆตรงนี้เนี่ย คนนึงก่อนนะคะ ก็คือแบบเราจะเตรียมไว้เพื่อที่จะไปลงบ้านอีกหลังนึงนะคะ เอาไปวางตรงไหนก็ได้ค่ะทุกคน หรือจะวางในบ้านก็ได้นะคะ ทีนี้เนี่ยพอเราวางเสร็จแล้วนะคะ ให้เราเข้าไป ถามว่าทำไมพี่ถึงจะให้เข้าไปนะคะ พี่จะให้เราเนี่ยไปดูชื่อนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครจำชื่อและนามสกุลได้เนี่ยก็ไม่ต้องเข้าไปนะคะ อ่า แต่พี่เนี่ยจำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวพี่จะขอเข้าไปดูแบบชื่อเขาหน่อยแล้วกันนะคะทุกคน ชื่อและนามสกุลนะคะ ต้องจำให้แม่นนะคะ เพราะจำเป็นมากๆนะคะ เราจะต้องใส่ในตอนที่เราแบบลงสูตรนะคะทุกคน หรือว่าใครนะคะจะตั้งแบบง่ายๆก่อนก็ได้นะคะ พอเข้าไปในบ้านแล้วเนี่ยเราค่อยตั้งใหม่เนาะ อ่า พี่จะเข้าไปโหมดแบบว่าปรับปรุงทดลองตัวสร้างซิมซะหน่อย ไปเปลี่ยนชื่อนะคะ
Kazipanor.
อ่า ฮันเบลลี ตัวเล็กตัวใหญ่ ไม่เกี่ยวใช่ปะ อ่า ฮันเบลลี โอเค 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 พี่จำได้แล้วทุกคน อ่ะ จัดการ จัดการเมือง ทีนี้นะคะ พอทุกคนจำได้แล้วเนี่ย ก็ให้ออกมาที่แมปใช่ไหม อ่า ส่วนใครที่จำได้แล้วก็มาดูขั้นตอนนี้กันนะคะ ก็คือให้เรานะคะเข้าไปที่บ้านที่เราต้องการจะเพิ่มคน กดเข้าไป โอเค พอเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็ให้เรานะคะใส่สูตรนี้ลงไปเป็นอันดับแรกนะคะ อ่ะ เปิดช่องใส่แบบสูตรขึ้นมา Control Shift C นะคะ เอาทำไมบ้านไม่มีเฟอร์นิเจอร์เลยวะ พอเปิดช่องใส่สูตรขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ให้ใส่สูตรนี้ลงไปนะคะ เดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ดูที่หน้าจอนะ ใส่เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กด enter ไปหนึ่งครั้ง ปึ้ง จากนั้นนะคะยังไม่จบทีนี้เราใส่สูตรนี้ลงไป นี่คือสูตรสำคัญที่จะเพิ่มคนเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ดูที่หน้าจอ สูตรนี้นะคะ ทุกคนให้ใส่ตามพี่นะ เดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ดูที่แบบหน้าจอนะคะ อ่า ที เอ็ม Full House ลงไปนะคะ จากนั้นเนี่ยมันก็จะแบบสำหรับ first name นะคะ last name ที่พี่ขึ้นให้ดูตามสูตรเนี่ยไม่ต้องพิมพ์แบบนี้นะคะ first name นี่ก็คือแบบชื่อแล้วก็นามสกุลของซิมที่เรานะคะ ต้องการจะให้เขามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ด้วยกันนะคะ อ่า เมื่อกี้พี่ไปดูตัวละครของพี่นะคะ เขาก็ชื่อแบบฮันบินลีนะคะ พี่ก็จะใส่ไป ฮันบิน ลี อ่า พอใส่ชื่อและนามสกุลของซิมที่เราต้องการจะให้มาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ ก็ให้กด enter ไปหนึ่งครั้งค่ะ นี่นะคะ ฮันบินมาแล้วทุกคนเห็นไหม หายฟ้าบมาเลยนะคะ ทุกคนเขาก็จะแบบว่า welcome ฮันบิน to the family นะคะ ยินดีต้อนรับฮันบินนะสู่บ้านหลังนี้นะคะ ทุกคนเป็นไงบ้างคะ นี่นะคะ โดยสูตรนี้นะคะ ก็สามารถเพิ่มได้มากที่สุด อืม ถ้าพี่จำไม่ผิดน่าจะเป็นร้อยตัวนะคะ ทุกคน อุ้ยร้อยตัวพูดซะเสียเลยเนาะ ร้อยคนนะคะ ทุกคน ก็คือบ้านหลังเดียวเนี่ยอยู่ได้เป็นร้อยนะคะ ทุกคน ถ้าเราใส่สูตรนี้ลงไปอะเนาะ นี่ฮันบินก็มาอยู่บ้านหลังนี้กับทุกคนแล้วนะคะ นี่ จากแปดก็กลายเป็นเก้านะคะ แล้วก็ทุกคนนะคะ อย่าลืมนะคะ ในการที่เรานะคะจะให้ซิมมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้เนี่ย ซิมก็ต้องอยู่ในแบบ ในแบบหมู่บ้านเดียวกัน หรือว่าในแมปเดียวกัน ใน เอ่อ ละแวกบ้านเดียวกัน เอ่อ พี่จะว่ายังไงเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ <laughs> อยู่ในพื้นที่เดียวกันอะทุกคน ในแมปเดียวกันอะเนาะนี่นะคะ เขาก็มาอยู่แล้ว นี่ดู จากแปดก็กลายเป็นเก้านะคะ เออ ที่พี่พูดเมื่อกี้ก็คือต้องเป็นคนที่อยู่ในแบบว่าเมืองเดียวกันนะคะ ทุกคน ไม่ใช่ว่าเราจะแบบจะพิมพ์สูตรแล้วก็จะเอาคนแบบจากเมืองอื่นมาอะไรแบบนี้มันไม่ได้นะคะ ทุกคนนะ ต้องคือจะให้มาอยู่บ้านเดียวกันก็ต้องให้ให้มาอยู่ที่แบบเมืองเดียวกันก่อน แล้วเราค่อยจะพิมพ์ชื่อเขาแล้วเขาก็จะเด้งมาอยู่ที่บ้านเราได้นะคะ ทุกคน หลังจากนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะแบบเพิ่มความสัมพันธ์หรือว่าอยากให้เป็นพี่เป็นน้องอะไรแบบนี้ก็เข้าไปแก้ไขได้ที่โหมดแก้ไขตัวละครนะคะ แล้วก็เปลี่ยนความสัมพันธ์ได้เลยนะ อืม โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์ต่อทุกๆคนนะคะ ถ้าหากว่าใครนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์นะคะ มาสอบถามได้ที่ข้างล่างคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ว่างหรือว่า พี่กำลังเล่นอยู่อะไรแบบนี้นะคะ พี่ก็จะตอบทันที ถ้าเป็น คำถามที่พี่สามารถตอบได้นะคะ ถ้าเป็นคำถามที่พี่ไม่สามารถตอบได้ พี่ก็จะไปหาคำตอบมาตอบให้ได้นะคะ ทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ พี่ตอบทุกคอมเมนต์นะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้พี่ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ ขอให้สนุกกับการเล่น The Sims สี่ นะคะ